รีวิวเครื่องไฟบรรเจิดวอเทคแห่งบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีว่าเขาดียังไงเดี๋ยวพาไปดู จ๊าบแน่นอนสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
รถขนลำโพงเขานี่อย่างจ๊าบกันเลยทีเดียว เขามากันเป็นแบบ รถ6ล้อไม่6อ่ะ10ล้อกันเลยทีเดียวสุดยอดจริง มาเป็นเทรลเลอร์ ซับเบส12 ใบใช้ตู้ของ SA Standard Audio โอ้โหอย่างแจ่มสุดยอดกันเลยทีเดียว ปองใช้ของ Next On แม่เอาไว้ข้างล่าง4ข้างบน4ข้างบนเอาไว้สลาวแม่กระจายรอบทิศทางสุดยอดอย่างจ๊าบ เสียงแหลมใช้หัวจรวดแม่เอาไว้ข้างล่างด้วยข้างบนด้วยเสียเสียเสียกันเลยทีเดียว Power ใช้ของ วอเทค สุดจ๊าบกันเลยทีเดียว คอร์สกับ EQ เขาก็ใช้ของ วอเทค นะครับแม่อย่างจ๊าบอีกแล้วครับท่าน มิกเซอร์ใช้ของ วอเทค Light T2 โอ้โหอย่างจ๊าบสุดยอด เครื่องปั่นเขาก็มีนะครับแม่60 โลเหลือๆอย่างจ๊าบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูไฟประดับของทีมงานบรรเจิดวอเทคกันว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยจ้ะแม่สุดจ้าบ ไอ้โน้ต
ตั้งใจฝึกซ้อมภาคเพียรเป็นอยู่พร้อม ตามครรลองพระพุทธศาสนา ทำความผิดของสงฆ์ทั้ง3อยู่4ประการถ้าถือเจ้าหน้าบวชไปแล้วกระทำความผิด4อย่างนี้ก็จะขาดจากการเป็นสงฆ์ที่เขาเรียกปรา
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกครู